วันนี้เราจะมาดูวิธีการประกอบ M Craft Studio Conversion Kit Series ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นชื่อชุดว่า MC01 PT78 เป็นชุดแต่งสำหรับแปลง Mega Size หนึ่งต่อสี่สิบแปด Gundam ให้เป็น เอ่อ Prototype Gundam นะครับ ในกล่องเนี่ยจะประกอบด้วย Beam Rifle หนึ่ง อันนะครับ แขนซ้ายขวา ข้อเท้า สอง อันนะครับ เกราะกระโปรงด้านข้างข้างขวาที่สามารถ เอ่อ เอา Beam Rifle เนี่ยไปแขวนไว้ได้นะครับ ครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะแยกแผง แยกถุงแยกแผงไว้ให้นะครับ ครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นเกราะกระโปรงด้านข้างนะครับ ข้อเท้าสองชุดนะครับ Beam Rifle นะครับ แขนข้างขวาครับ แขนข้างซ้ายนะครับ Beam Rifle ประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด สิบสาม ชิ้นครับ ส่วนข้อเท้า จะประกอบด้วยชิ้นส่วน ข้างละสี่ชิ้นนะครับ นี่ครับ ก็คือหนึ่งข้างเนี่ยจะประกอบด้วยสี่ชิ้นก็คือ ส่วนที่เป็นกรอบข้อเท้าแล้วก็ดีเทลสามชิ้นนะครับ การประกอบก็คือเอาดีเทลใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ มองจากด้านนอกก็จะเป็นดีเทลแบบนี้ ถ้าเกิดมองจากด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกับรังผึ้งหม้อน้ำนะครับ ส่วนแขนครับ ส่วนแขนจะมีข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ส่วนประกอบของแขนจะมีข้างละห้าชิ้นนะครับ วิธีการประกอบแขนเราจำเป็นจะต้องใช้ พี ซี หรือ Polycap เดิมจาก ตัวของ Mega Size นะครับ สามชิ้นนี้ ครับวิธีประกอบเริ่มจากเอาแกนของแขนโครงด้านในนะครับ มาใส่ พี ซี เข้าไปครับ เสร็จปุ๊บ เอาส่วนข้อมือครอบลงมา แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น จะมีฝาปิด แบบที่สามารถ ติดตั้งโล่ได้ และแบบที่ เป็นฝาทึบมี detail นะครับ ในตัวอย่างผมจะใส่เป็นฝาทึบมี detail นะครับ เอา polycap ชิ้นนี้ที่เดิมใช้ยึดโล่นั่นแหละครับ ประกอบใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บ ใส่เข้าตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ส่วนท่อนบนของต้นแขน เอ้ย ของแขนนะครับ ประกอบลงมา เท่านี้ครับ ส่วนกระโปรงด้านข้างมีชิ้นส่วนทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ เริ่มจากการเอา ตัวแคมป์นะครับ ใส่เข้ามาก่อนนะครับ ด้านบน พอ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะโผล่มาด้านนี้ เราสามารถที่จะพับเก็บแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอามาประกอบ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง เอ่อ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนล่างก็จะมีแคมป์อีกสองชิ้นนะครับ แล้วก็มีฝาปิดที่เป็นดีเทลครับ นะครับ พอดูจากด้านนี้ จะสามารถเปิดปิดแคมได้นะครับ ส่วนดีเทลชิ้นนี้เมื่อทำสีหรือ เอ่อ ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย จะประกอบแล้วก็คือต้องใช้กาวติดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เมื่อเราประกอบชิ้นส่วนแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถประกอบคืนกับตัวกันพลาได้เลย ยังสามารถขยับได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติดตั้งโล่ได้ด้านข้าง ซึ่งเป็นมุมที่ติดตั้งโล่แล้วสวยกว่าแบบแบบที่เป็นแบบเดิมที่ติดตั้งด้านหลัง แล้วก็มีขายึดมาอยู่อีกข้างหนึ่ง การประกอบส่วนเอว เราสามารถประกอบคืนแทนชิ้นเดิมได้เลยครับ แล้วตรงนี้จะมีแคลมป์นะครับ เป็นขาจับ แล้วก็นำแล้วก็เราก็สามารถนำบีมไรเฟิลมาแขวนไว้ได้ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ การติดตั้งเกราะข้อเท้านะครับ ทำได้โดยการง้างและครอบลงไปในตำแหน่งเดิม เท่านี้ครับ